สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ Plant versus. Zombie Hero นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน หก สองห้าหกห้า จ้า เข้ามาเลย วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะของรอบนี้แล้วนะคะ โอเค วันนี้เราได้เล่นเป็นซอมบี้ด้วยนะคะ Infinity ค่ะ skill แรกก็คือทำให้ซอมบี้ทั้งหมดนะคะ ติดสถานะ Deadly ค่ะ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ที่สองนะคะทำให้ซอมบี้ที่เล่นไปแล้วนะคะ ซ่อนกลับไปใน gravestone นะคะ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ที่ สามทำให้ซอมบี้หนึ่งตัวนะคะ บวก damage สามค่ะ แล้วก็ skill สุดท้ายสร้าง สอง Infinity Clone นะคะ สองตัวเล็กเนี่ย ออกมาใน Random Lane นะคะ อาจจะสามารถออกมาในน้ำได้ด้วยนะคะ มี damage สองเลือดหนึ่งจ้า วันนี้นะคะฝั่งตรงข้ามนะคะ จะมี Sonic Bloom อยู่ในมือด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Flower Plant ค่ะ เมื่อเล่นนะคะ จะสร้างหนึ่ง damage ให้กับซอมบี้ฮีโร่ต่อจำนวน plant ที่ลงเล่นไปก่อนหน้านี้ค่ะ สมมุติว่าลงไปแล้ว สาม ตัวมันก็สร้างสาม damage เราจะได้เจอกัน Nightcap นะคะ สตาร์ทด้วยเอ่อ Sonic Bloom ในมือของเขานะคะ โอเค มาเจอกัน Nightcap versus Infinity ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ทั้งสองฝั่งมีเลือดเท่ากันเลย ยี่สิบ ยี่สิบ ในมือของเรา เออ โอเค โอเค ได้ได้อยู่ได้อยู่ปะรอบแรกยังไม่เล่นนะคะอ่ะทางนู้นนะคะ สร้างสองเห็ดใน random lane มี damage หนึ่งเลือดหนึ่ง เราจัดการไปสักตัวหนึ่งดีไหมไม่ จัดการดีไหมไม่ดีกว่า เออ คือมันค่ามันน้อยเกิน เราตัวเนี้ยมันจัดการได้สอง damage เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ skill นี้ โอ้โห เดี๋ยวรออีกนะ ยังไม่ใช้นะ รอดูว่าทางนู้นจะเล่นตัวอะไร นี่ไง โอเค เราเก็บไว้เพื่อการนี้แหละ อ่ะ จัดการตัวนี้ก่อน สองตัวนี้นะคะ เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแค่หนึ่ง damage เอง ปั๊บ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะติด meter block ค่ะ แล้วก็ได้การ์ดมา อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ ใส่ตัวนี้นะคะ Imp Imp Waste Imp Toxic Waste Imp นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ Imp ทั้งหมดนะคะ ติดสถานะ deadly ค่ะ อ่ะทางนู้นเล่นอะไร ทางนู้นเล่นเห็ดตัวนี้มา แล้วก็เล่นเห็ดสองตัวนี้มา ตุ้ม เห็ดตัวนี้นะคะ Astro Shroom นะคะ ตัวนี้นะคะมี skill Bull's Eye นะคะ สามารถโจมตีฮีโร่แล้วฮีโร่เนี่ยมิเตอร์ไม่ติดเลยทุกคน และตัวนี้นะคะจะมีเอฟเฟกต์คือเมื่อทาง plant นะคะ ได้เล่น plant อะไรขึ้นมานะคะ เล่น plant หนึ่งตัวนะคะ จะทำให้ตัวนี้สร้างหนึ่ง damage ใส่ซอมบี้ฮีโร่ค่ะ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจัดการก่อนเลยดีกว่า จัดการไปปั๊บ โอเคอ่ะทางนู้นมาติด meter block ค่ะ อ่ะเราสร้างสองโคลนผมจริงก็ไม่คุ้มเท่าไหร่หรอก โอเค จัดการไป ปั๊บปั๊บไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะทางนู้นแค่ damage หนึ่งเอง เรา damage สอง แต่ว่าเราก็เสียไปฟรีๆ อ่ะ ต่อ เดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้กันค่ะ Space Cowboy นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อโจมตีเข้าไป Plant Hero ปุ๊บเนี่ย มันจะทำการย้ายเลนนะคะ มาเลนขวา โอเค ดูทางนู้นจะเล่นอะไร และเนื่องจากว่า และเนื่องจากว่าเรามี Imp ตัวนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ Imp ตัวนี้เนี่ยมีสถานะ deadly ด้วยทุกคน โอเค โจมตีไปปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ย้ายมาเลนขวาค่ะ เราน่าจะตายตอนเลนนี้แหละ ตุ๊บ โอเค ทางนู้นติด meter block ทางนู้นเด้งซอมบี้ ก็คือเด้งตัวนี้กลับมา ก็โอเคนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นกลับไปค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้มาขวางไว้ตรงนี้ โอเค ตัวนี้จะทำให้เราจั่วการ์ดได้หนึ่งอัน เรียบร้อยค่ะ ทางนู้นเล่นเห็ดสปอร์ตาคัสนะคะ เห็ดตัวนี้นะคะ เมื่อซอมบี้เล่น trick card นะ จะสร้างสอง damage ให้กับซอมบี้ฮีโร่ค่ะ ดังนั้นเราก็ไม่เล่น trick card ถ้าเกิดมีเห็ดตัวนี้อยู่ ปั๊บ อ่ะ ตัวนี้จัดการไปสอง โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้ค่ะ Stupid Cupid นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อเล่นปุ๊บเนี่ยจะสร้างหนึ่ง damage ให้กับ plant นะคะ แล้วก็ plant ตัวนั้นจะศูนย์ ศูนย์ damage ใน turn นี้ค่ะ แต่เนื่องจากเราลง Imp ตัวนี้แล้ว เมื่อเราเล่นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้ตัวนี้ตายทันทีเลยค่ะ มันจะสร้างหนึ่ง damage แล้วตัวนี้ก็จะตายทันที ต่อไปก็เล่นนี่ เล่นให้หมด โอเค ดูทางนู้นจะจัดการยังไง ทางนู้นลงเห็ดมานะคะ เห็ดสีม่วง แล้วก็เมื่อลงปุ๊บก็จะจั่วการ์ดขึ้นมา แล้วก็ลงเห็ดเล็ก ปูพื้นค่ะ ถ้าสมมติว่า plant ที่อยู่ในพื้นแบบนี้นะคะ โจมตีเข้าฮีโร่ได้เนี่ย ทางนู้นจะจั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ อ่า ตัวนี้จัดการไปสอง ตัวนี้มี skill overshoot โอเค สอง สาม นั่นไง จั่วการ์ดหนึ่งใบ สอง ติด meter block ทางนู้นทำให้ plant มี damage เพิ่ม อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามี skill ตัวนี้ทำลายซอมบี้ แล้วก็สร้างสี่ damage อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ คิดว่านะ เดาเฉยๆนะ ว่าเผลอๆเราอาจจะชนะในเลนนี้ สร้างหนึ่ง damage เพราะว่ามีแค่ตัวเดียวทุกคน โอเค ทำลายซอมบี้เหรอ งั้นทำลายตัวนี้ละกัน ทำลายตัวนี้ แล้วก็เอามาใส่กับตัวนี้ค่ะ ปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะ ตัวนี้เราก็โจมตีไปหก ตัวนี้โจมตีตัวนี้มี skill overshoot สอง ก็ ก็ตายพอดี หก ปั๊บ overshoot สอง ปั๊บ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ challenge นะคะ challenge หมดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหก สองห้าหกห้า จ้า เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย นี่ไง พอจบ พอจบรอบนะคะ เราก็จะได้การ์ดมา ถ้าทุกคนเล่นทุกวัน เราก็จะได้การ์ดมาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะล่ำซ้ำทุกคน